อันนี้มันกินแต่ว่ามันเวียนวนกินให้อยู่
ถ้าเวียนหัวกินให้เนาะ
มันให้อยู่อันนี้
เออ
กล้องแต่จริงอันนี้มันจะก็
คงเทเนาะนี่เลยผมพันนี่งามอยู่นี่มันกระทักเด็ดรกเลย นี่ถ้ามันหน่อยเทวเทวนู่นเทวฝรั่งนั่น
เออมันแหละ
มันทักทักมานี่เลยมันทักมานี่เลย
เออมันแหละที่มึงบอกมึงมันแค่คน
เออนี่ก็อยากเด็ดรกนี่ไล่บ้านละนี่ทำมานี่นี่เรียกเบียร์ไล่บ้านละนี่วางกี่ได้ปะนี่
ไม่ได้
เราเป็นไงให้กว้าง
ทำกู
ฮะ
ไม่ได้ทำแต่ว่ามันมามันธรรมดา
ไม่ได้ทำมา แล้วมันผือมันเป็นมันเป็นเองเออ
เออมันเป็นเอง
มันเป็นเอง
ฮะเลยเวลาอาบน้ำมาสระผมไหม
เออมันมัน
ชะนี่พวก
จ้า
ธรรมชาติมันขัน
เออทำให้ซ้ำขั้นเนาะ
เออกาเลยมาค่ะ
เออสวยอยู่บ่นี่เลยที่ล่ะ ถึงเร็วหวีผมไม่ไม่หวีเลยเนาะ
ไม่พี่
วิเออ
ให้ให้มันเป็นแบบนั้นเลยเนาะ
ให้มันเป็นเอง
เออมันเป็นขนาดนี้
โอ้งามงามงาม
ไอ้ตันดูมันวิ่งผม
แล้วแล้วผมไปจินเป็นแบบนั้นไหม
ผมกูไม่ใช่แรง
เออผมเป็นไม่เท่าไรที่เนาะ
เออไม่ใช่เลยผมไอ้ผมลูกกูไม่ใช่
เออเออเออ
ผมลูก
ตีสามเลย
เร็วเร็วโพนี่ภาษามานี่ก็เรียกเปลือเท่าไหร่
เอ
เอ
ฮะ
เอ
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 เอเนาะ
เอ
เอเอ
เอ
เอ
มัน
โอ้ผมแรงไว้ค่อยถูก ถึงแม่ล่ะ
นะ
นะ
อะไรไปจินอะไรล่ะ
นะ
หน้า
เออนะ
หน้าโลกล่ะ
วง
โลกวง
วง
ที่ว่าแม่
เออ ถ้าถ้าผีถ้าผีล่ะ ผีสาว
ตุ
ตุ
โต
ตุ
มัน
โต
เออตุ
มันแก
เออเหมือนกับไอ้เคเกอ
เออมันแก๊กเลยตุ
แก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 ประตู
ผีสาวถึงกับผีชายล่ะผีชาย
ตุตุตรงกลาง
โตเหมือนกัน เหยียกโตแล้วเนาะ
ตุตรงกลางเออตุ
ตุตรงกลาง
ตุตรงกลาง
โตกาย
ถึงคนยิ่งนั้นตุบดอน
คนยิงโตได้ปะ
ตุบดอน
โตบดนถึงคนชาย
เออ คนชายตุตรงกลาง
โตต้องกาย
อืม
เออ
เออน้องวงแบ่
วงเบ้เนาะ วงเบ้
เออวงแบ่น้อง
วงเบ้วงเบ้
เออวงแบ่เลยว่าน้อง
อันนี้อะไร
นี่บุย ไอ้บุยอะไรอย่าได้
ไอ้ไอ้ไอ้นี่คืออะไร
กู
อยากขึ้นหัว
ยาขึ้นหัวใหญ่เหลือดขึ้นหัวมันนั่นเด้อ
แต่คน
มัน
อ๋อกินไอ้นี่เนาะ
มันเมไอ้ที่ว่ากองเม
มันกินไอ้นั่น
คงเม
กองเมที่เกี่ยวมันว่าเจ็บปวดนะขึ้นวัวขึ้นวัวนะ
อ๋อขึ้นหัวนั่นเนาะ
มัน
เออนี่เลยวิธีมันนี่ของเทเลย
อันนี้มันกิน
วิชาดีนะแต่ว่า
อันนี้มันกินแต่ว่ามันเวียนวนกินให้อยู่
ถ้าเวียนหัวกินให้เนาะ
มันให้อยู่อันนี้
เออ
กองแต่จริงอันนี้มันจะก็
ของเทเนาะ
มัน
เออชัดเจนเลย
จะติดดิงอันนี้
อืมอืมอืม
จัด
เวลา เวลาออกไปหาสมุนไพรเห็นออกไปเลย
เอาตัวลือเอาหาวันนี้เอาวันนี้เลยตัวลือตัวลือออกไปขาย
ตัวรือเนาะ โค้งหมากเลยไหมวังนี่นี่ปะ
มัก
ไม่หาได้เลยเนาะ
อะไรเลยอันบุญมัก
เออหมากเลยพอได้กินเลยพอได้หาเลยแล้วป่ะ
บู มันเต็มหมดบุญนะ
ถึงกับสัตว์ป่านี่ล่ะยังมังเลยไหม
ยัง
ยังเป็นเป็นโบเลยโบกวางบ่นี่ยังวะ
แต่ว่า อันนั้นน่ะไม่มัก
คูรำมือ
มันน้อยเลยแบบนั้น
กวางกันหน่อยเนาะ
มัน
คูรำล่ะ
กูดำไม่มักเลย
คูรำก็ไม่มากเลย
มัน
เออแต่คูรำมันนี่ไม่กินอยู่เลยกินไหม
ไม่กิน กินไม่ได้
กินไม่ได้เลยเพื่อนแล้วเนาะ
มันกินไม่ได้กูดำ
เออเราเคยว่าเพื่อนพะเยาล่ะกินอยู่ล่ะ
เป็นพระเจ้า
เออไม่ได้เดี๋ยวกิน
มัน
อ๋อ
น้องเมย์
ไอโชกกันน้องเมย์
มันปอมันนั้นปอโจกมัน
พอไอโชกกัน
เออ
เป็นน้องเด้อเด้อ
ไอ้พูดนั้น
พูดนั่น
มันเอออันนั้น
มันน้องแม่มัน
ไอ้นั่นน้องน้องของเมย์เออ
มันเหมือนมันอยู่มันมันอยู่ไกลๆกันอยู่
อ๋อ นั่นแหละมันอยู่ไกลๆกันเลยนั่นเลยผมว่าเออน้ำไกลๆโชก
มัน
มันก็พี่กับน้องมัน
โชกมันโลเลยเศร้าๆโชกเห็นในในเฟซบุ๊กกัน
อืม
พวกนี้ว่าโชกโลนะ
มัน
มันออกทีวีกันละมันนั่นนี่
อันนี้น้อง มัน อันนี้น้อง
โน่กันเนาะ
มันกุ้งเดียวอยู่ตรงนั้น
ฮะ
ว่ากุ้งเดียวอยู่ตรงนั้น
นั่นเนาะ
เออ
บุเองพี่เนาะ
มันไปใจไล่ไม่ใช่กุ้งอื่น
เออ
ไม่ได้ไล่กุ้ง
เราแต่ว่ามันแยกไปแล้ว
มันเยกไปเลยเนาะ
มัน
ได้พบกันบ้างไหมวันนี้ได้ไปยังมันไม่เคยได้ไปเออ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไม่ได้เอฟ
ไม่ได้ไปเยี่ยมเออ
อืม
ไม่รถไป ไม่รถไปบึ
ไม่รถไปเนาะ
เออเบียร์ก็มาไม่บึมันไม่ไม่ตามใจมันเรา
เออ ถูกได้มันลาวยิง เดี๋ยวเลยว่างๆผมก่อยผ้าไป
มัน มันกับเรื่องเรา
ได้ได้เดี๋ยวว่างๆมาให้ผมก่อยผ้าไปเอง
อืม
เนาะไปไหม
ไม่ได้
ถ้าผมมาผ้าไปไหม
อืม
สวัสดีจ้า เอาบาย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 เอ้ยเชียร์บุยเนาะ
มันบุย
น้องบุยบุยนี่แปลว่าอะไรคนคนคนเด็กเดียวนี่ขมิ้นเนอ
คนนี้เรียกขมิ้น
ก็นี่ทำให้เจอบุย
ขมิ้นนั่นใช่ขมิ้นนะ
คน ขมิ้นนั่นใช่ถึงบุยนี่ผู้หญิง
บุย
มุนี่น่าน่ารักพี่น่าตาดีพี่
ยังต่อยต่อยต่อย
อะ
ต่อย
ต่อยกันอ๋อคนอีกคนหนึ่งต่อย
ดูตาดู มันต่อย
เออ
ต่อยเล็กๆมันยิง
อ๋อ
เข้ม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 มันใช่เข้ม
ผมผมไรนี่สวย ผมผมเหมือนเดดร็อกเลย ผมมันเดดร็อกเลยทักมันทักเดดร็อกเลย
นัวที่ว่าปุ่มสีแดงไงนี่
เออ มันผมสีแดงกันแล้ว
ปีมัน อันนี้
แล้วแล้วเต้นแล่ไม้ที่ภูเก็ตนั่น
อันนี้ปีมันเจ้าคนนี้
แต่เขาเขาไปจ้างทำมาเลยแต่ภูเก็ตนั่นเขาเขาเสียเบี้ยนั่นไปทำมันนั่นนั่น
อ่ะไม่
ไม่ดูแต่ภูเก็ตดู
เอ้ย
นั่นแล้วก็จ้างทำเลย
อันนี้ อันนี้ไม่ก็ไม่ทำ
ไอ้นี่มันนี่เป็นเองเนาะ
เอ้ยเป็นเองธรรมดา
เป็นเดดร็อกโดยธรรมชาติ
เหมือนกับหอกขึ้นมาแล้วมันอันนั้น
เออ มันจะเป็นเองเลย มันถักเองเลย
มันเป็นธรรม
ธรรมชาติเลย
มันเป็นธรรมชาติเลย
สุดยอดเลยสวยนั้น
มันอยู่เป็นเป็นปนันเลย
อืม
มันเกิดเป็นปนัน
มันเกิดเป็นมันอยู่แล้วเนาะ
มัน.